เฮ้เต็มพวกโน่
สวัสดีครับวันนี้เรามาหาเห็ดกันนะครับผมเห็ดโคน
เฮ้ยกำลังโต
ซึ่งวันนี้เข้ามาแล้วก็เข้ามาไม่ลึกครับที่เคยหาเจอแล้วครับผม
เนี่ยเต็มเลย
นี่ครับเห็ดโคน
เนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะทำการขุดนะครับ
นี่ดู โนโน่เต็มเลย
โอ้นี่โนโนโน
เดี๋ยวเราทำการเก็บกันนะครับผม โอเคการอยู่ในป่านั่นก็มี
กินร่วนได้ไหม
นี่ครับ ดอกเห็ดโคนครับผม ขึ้นบานแล้วครับ
โลสองก็ใครซื้อ
โอเคครับผม
อู้ดอกดูดอกดู
เดี๋ยวผมเก็บมันก่อนนะครับผม นี่ครับเดี๋ยวเราก็แทงกันไปเรื่อยครับผม กำลังขึ้นครับ บางดอกก็บานไปแล้วครับ
เต็มเลย นี่เป็นตุง มั่ว ไหนไหนไหน นี่ครับการแทง
กูไม่น่าเป็นคนเก่งเลย
นี่ครับ
เสียสละ
เดี๋ยวจะลากเลือดเลย
นี่ครับ
ทุกหมดเลย
ดูไปเรื่อยครับ
บ่อยเอามีดมาสักเลย
เหมือนเจอขุมทรัพย์ครับเจอเห็ดครับผมเหมือนเจอขุมทรัพย์ครับ นี่ครับ
ไม่ได้กัน
โอเค เราไปเรื่อยครับเก็บไปเรื่อย นี่ครับ
เฮ้ยนี่เป็นโพรงอะไรไม่รู้
มันก็นั่นเลยมันเป็นแบบเหมือนพวกอะมันชอบขึ้น
รีบเหยียบ นั่นเอาลิ
อืม
หาไม้ขุดๆเอา การดู นี่ สองดอก เก็บไปเรื่อยครับผม ขุมทรัพย์ครับผมเหมือนเจอทอง
อืมต้องเป็นเต็มเลย
นี่ไงการสองดอก ขุดเอาดูดวงกำลังขึ้น นี่การ
ได้
การนี่การเอาไว้เนี่ยทางเดินก่อน
อือหือเป็นพวงเลยไอ้เหี้ย ไม่ได้ไม่ฮักแล้ว
เอาไม้ไม้นี่การเอาไม้ดีๆ ดูดูพวกปวกไอ้นี่ดีเดี๋ยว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 ขอดูปวกนี่หน่อย นี่ครับ <coughs> โอ้โห ไม่รู้ที่ตลาดเขาขายโลเท่าไหร่นะครับผมไม่เน้นขายครับเน้นกินครับ บางดอกก็สุไปแล้วนะครับ
คันดิ
ขึ้นเป็นดอกแล้วเรียบร้อย อยู่ใต้ไม้เต็มเลยครับ
เก็บ
นี่ครับ เราต้องแบกไม้ดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ แทงไปเรื่อยครับ
โคนน้อยนะ การ
ไปเลยครับ ไม่ต้องโอ้ยนี่นี่นี่ตัดมาดิ มันจะทำดอกขาดนี่มันทำดอกขาดดิเอาดิดิเอาดิ ทำดอกขาดมันทำดอกขาด โอเค นี่ครับ ดูครับ ดูความ ดูความอลังการของดอกครับ เอ้ยว่า นี่ครับ ผมไม่ใช่เซียนหากันนะครับเพราะว่าหากันมั่วๆกัน มาเจอพอดี
โหน้อยเนาะเนาะ มันเหมือนหัวเชื่อมเนาะกิมเนาะ
อือฮึ
ขาวขาว
เชื่อมัน โอ้โหดูครับขึ้นเป็น พุ่มเลย ยุงเยอะเหลือเกินครับผมยุงป่า นี่ครับบางที่ อยู่ใต้ไม้นะครับ นี่ครับขึ้นใต้ไม้ใต้อะไรเต็มเลย โอเค
โอ้ยไม่
นี่แล้วก็เก็บมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับเราเข้าไปลุยในป่าต่อเมื่อกี้ก็เจอไปกองใหญ่หนึ่งละ เดี๋ยวผมลุยกันต่อครับ นี่ครับ เข้าไปลุย เพื่อนก็เจออยู่ครับ
เกมระวังเดินฝั่งขวา มันห่าง
อ๋อนี่ไงนี่ไง
เห็นยังเออนะ
เห็นแล้วครับ เข้ามาก็เจออยู่สองดอกนะครับ
ดอกนี้
นี่ครับ
ข้าง
นี่เอาเด็กเก็บดิ นี่ครับอีกดอกหนึ่ง
ห่างห่าง
นี่ลิอ๋ออีกดอกหนึ่งครับ โอเค
หมอกติดเลย เรียกว่ามันชอบขึ้นขึ้นตามคันนี่เลยวะ
ขึ้นตรงกลางอะเนาะ เดี๋ยวเราก็ เดินดูไปเรื่อยๆครับ ยุงเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยครับ ฮะ ขาลายหมดเลย เฮ้ยนี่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 ครับ นี่นี่จ้ะนี่ นี่เพียบเลยนี่ นี่ครับเออ เฮ้ยนี่ไม่ใช่หรอกจ้ะนี่ไม่ใช่หรอก นี่เฮ็ดอะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกอันนี้ไม่ใช่หรอก
ไอ้โคน
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเก็บไปนะเฮ็ดเชื่อเฮ็ดเชื่อ เฮ็ดเชื่อ
ไม่มีเราฝั่งนี้มันไม่รู้ว่าบ้านเขานอน ไม่รู้บ้านอยู่มัน เข้าซอยนี้ได้ตอนแรก
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยอันนี้ก็เหลือเอามาทำความสะอาดนะครับผม
ขายแม่งคาดินนี่แหละ
อือหือ
เออ เห็ดโคนครับผม
โอ้โหขันชิบหายในการ